มีป้ายไฟด้วย สวัสดีครับ Welcome back to Namstyle Channel นะครับ กลับมาแล้วกับช่อง Namstyle Channel ซึ่งน้ำไม่ได้ทำคลิปนานมาก เพราะไม่มีเวลาเลย ตอนนี้ on vacation again นะครับผมทุกคน เพิ่งเช็คอินแล้วอยู่ที่โรงแรมฟูรามา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องพักกันเลยนะครับผม
เข้าห้องแล้วนะคะ ก็คือชั้นนี้มีน้ำพุอยู่ห้องเดียวนะคะ ไม่มีใครเลย เรื่องเล่าที่เชียงใหม่ก็คือเรื่องลืออยู่ <laughs> หยอกหยอก
เธอห้องใหญ่มาก
นี่ค่ะ มีโซนตรงนี้ให้ด้วยคือดีมาก เตียงสองชั้นนะคะ
ห้องใหญ่มาก ไปดูข้างหลังกัน ก็โอเคนะ
โอเคค่ะ นี่คือเราจะมาฮันนีมูนกันอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่ทริปภูเก็ตแล้ว รอบนี้ก็มาอีกรอบหนึ่ง
ห้องน้ำดีมากห้องน้ำ คือฉันชอบแบบนี้มากเลยไม่เหมือนที่พัทยา คือมันเป็น separate กัน มีอ่าง
ก็เป็นแยกบริษัทเป็นส่วนนะคะ
ดีมากจ้า
ค่ะ
เจอกันจ้า ทุกคนคือทริปนี้น้ำตั้งใจมากว่ามาเชียงใหม่จะมาทำบุญเป็นทริปวันเกิดก็คือเราจะตั้งใจทำบุญจริงๆ ซึ่งน้ำลงจากเครื่องแล้วน้ำก็เลยมาวัดที่นี่เลยคือวัดเจดีย์หลวง คือเคยมาแล้วแล้วสวยมากแล้วเข้าไปข้างในคือร่มเย็นมากทุกคน ทุกคนอยู่ห้องซาวน่าก็รู้สึกดีมาก ร้อนมาก แต่เอาโทรศัพท์เข้ามาไม่ได้นะแต่นี่เอาเข้ามาเฉย คืนแรกนะครับ เราอยู่ที่วันนิมมานนะครับ เป็นตลาดขายของ มือสอง ดีมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ทุกคนตอนนี้น้ำอยู่ที่ถนนนิมมานนะครับผม คือตอนกลางวันคือถ้าเดินผ่านคือเงียบมากตอนคืนคือคึกคืนมาก แต่ว่าเสียดายที่ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่ก็ยังคึกคืนนะครับ ร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็ทุกครั้งที่น้ำมาเชียงใหม่นะครับ นี่เป็นครั้งที่3แล้ว ก็จะมาที่นี่ตลอดถนนเส้นนี้ตลอดของกินเยอะมาก และนี่ก็เป็นร้านอาหาร ร้านหนึ่งในเชียงใหม่ที่ทุกครั้งที่น้ำมาเชียงใหม่นะครับ น้ำจะมาทานชื่อว่าร้าน The Salad Concept ซึ่งอาหารคือดีมาก อันนี้ให้ดูซุป มัชรูมซุป อร่อยมากค่ะทุกคนกลิ่นคือหอมมาก คือทุกครั้งที่งานที่จะอยากมาที่นี่เป็นครั้งแรก และคอนเซปต์ของที่นี่นะครับก็คือว่าเวลาที่เราสั่งสลัดเราสามารถ mix ว่า เราอยากจะได้อะไรเราอยากจะกินอะไรเราก็ใส่ซึ่งอร่อยมากครับทุกคน ชีวิตตอนกลางคืนนะคะทุกคนขี่รถชมเมืองจะบอกว่า เชียงใหม่เป็นเมืองที่สวยมากตอนกลางคืนแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วอากาศมันไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวเกินไปคืออากาศดีมาก <laughs> น่ารักมาก
กูบอกแล้วกินไงเงาเงา เมาเงาอีบูอีควาย บอบ สู่ว่าฟังเด้ เออเลิศ เลิศซะสู
สวัสดีครับเช้าวันที่2ของเชียงใหม่ทริปนะครับผม จะบอกว่าเมื่อคืนไปที่ท่าช้างมาสนุกมากแล้วก็เมามากนะครับทุกคน และตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงแล้ว ก็คือแหงก็คือทำอะไรไม่ได้ จึงแล้วนะทุกคนโรงแรมที่3และที่คืนที่3ที่4ที่เราจะมานอนคือโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันเลย ว่าเป็นอะไร ฉันชอบมากไทย พิเศษกว่านั้นตามมาเลยจ้ะ นี่กระจก พิเศษกว่านั้นตามมาเลยจ้ะ Yes
Oh my god
พี่ชายแก ดีเวอร์ มีอีดอก
อ๋อเหรอ ไปจ้า เฮ้ยถืออะไรในมืออะคะ
เฮ้ยไม่รู้
เฮ้ย
น่ารักมากเลย อย่าซูมชื่อสิ งงตอนแรกงงว่าผัวคนไหนส่งให้หลายคนเกิน
<laughs>
วันนี้ค่อนข้าง special นิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นวันเกิดน้ำน้ำก็เลยมาทานข้าวที่โรงแรม rooftop bar ของโรงแรมโฮเทลยาหยีซึ่งจะบอกว่าร้านอาหารดีมาก feel ดีมาก แล้วก็จริงๆเราจะเห็นดอยสุเทพตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ไม่เห็นแต่ว่าตอนเช้าบรรยากาศที่นี่ดีมากแล้วก็วิวสวยมากนะครับทุกคน สั่งอาหารไปเยอะมากแต่จะรีวิวว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนเราก็ไปที่ท่าช้างคาเฟ่มานะครับ สนุกมากไปครั้งที่สองก็คือสนุกมากเนื่องจากเราที่ไปตรงช่วงวันเกิดของเรานะครับก็คือ ได้ของขวัญวันเกิดกลับมาด้วย แล้วก็มีเค้กปอนด์เล็กแต่ว่าปอนด์ใหญ่ก็คือไม่รู้หายไปไหนแล้วมาลองว่าทุกคน เดี๋ยว เจอกันนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรพรุ่งนี้ตามแผนไว้ก็คือ น่าจะไปทำบุญนะครับน่าจะไปวัดเพราะว่าจริงๆเมื่อวานเป็นวันเกิดของน้ำแต่ว่าน้ำไม่ได้ไปทำบุญ มัวแต่เมาก็แสดงว่าพรุ่งนี้นะครับผม เจอกันครับถึงแล้วนะครับผมพระธาตุดอยคำซึ่งน้ำจะมากราบไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับเขาบอกว่าหลวงพ่อทันใจที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ขอพรอะไรก็จะได้ ตามที่ขอยังไงเดี๋ยวน้ำจะเข้าไปขอพรด้านในเดี๋ยวถ่ายด้านในให้ดูนะครับ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
ไหว้พระเสร็จแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นวิวด้านนอกของวัดพระธาตุดอยคำ วิวพาโนรามาสวยมากไหนดู นี่ เป็นลานชมวิวนะครับผม มองเห็นจังหวัดเชียงใหม่สุดลูกหูลูกตาถึงแล้วนะครับแม่กำปองทุกคนจะบอกว่ากว่าจะมาถึงอ่ะไกลมากแล้วแบบขับรถขึ้นเขาลงเขาอ่ะแล้วรถเราแบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้นอ่ะ คือลงเดินแล้วเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายเราก็มาถึงนะครับทุกคนบรรยากาศดีมาก นี่เชื่อว่าตอนเช้าบรรยากาศจะดีกว่านี้นะเดี๋ยวมีอะไรเด็ดที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจที่นี่ จะ ถ่ายไปให้ดูนะคะ คนวิวจากด้านบนคือสวยมากสวยแบบ ไฮชู ข้างล่างเป็นหมู่บ้าน ข้างบนเป็นหุบเขา ดูตรงนั้นมี ทางเดินขึ้นมาทางที่เราเดินขึ้นมา ทุกคนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คือไม่ง่ายเลยนะครับ เมื่อกี้ไปซื้อของกินมาไม่รู้ว่าชื่ออะไรแล้วก็ถามเนาะอันนี้อะไรคะ ไข่เขาบอกว่าอะไรนะ ไข่ป่ามไข่ป่ามเนาะฉันก็เลยบอกว่าไข่ยังไงมีสัตว์ชนิดด้วยเหรอป่ามเป็นตัวอะไรเขาบอกว่า ป่ามแปลว่าย่างค่ะ <laughs> ก็คือไข่ย่างนะคะทุกคน ตื่นเช้าวันสุดท้ายที่เชียงใหม่แล้วนะครับทุกคน จะบอกว่าตั้งแต่อยู่เชียงใหม่มาวันนี้เป็นวันแรกที่น้ำได้มาทานอาหารเช้า เพราะ 3 วันที่ผ่านมาคือแฮงก์แล้วตื่นไม่ทันอาหารเช้านะครับทุกคน วันนี้แบบเหมือนจะป่วยด้วยก็เลยลงมากินข้าวต้มนะครับ อยู่ที่ห้องอาหารโรงแรม ไปทานข้าวก่อนนะครับ วันสุดท้ายที่เชียงใหม่แล้วนะครับทุกคนเรากำลังจะไป เช็คเอาท์แต่ว่า ก็ยังมีเวลาเหลือนะครับเพราะว่า บินดึกมากก็ประมาณเที่ยงคืนแสดงว่าเรามีเวลาเหลือเยอะมากเราก็จะไปเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ต่อนะครับผม ตอนนี้ขอไปเช็คเอาท์ก่อนนะบ๊ายบาย ตอนนี้น้ำก็อยู่ที่วัดพระลูกโมลีนะครับผมจะมากราบไหว้พระ ขอไปไหว้พระแป๊บนึงนะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะครับก่อนที่จะไปสนามบินเรามีเวลาเหลือน้ำก็เลยมาเดินที่ถนนคนเดินวัวลายนะครับจะบอกว่า เป็นทางยาวมากแล้วก็คนเยอะมากให้ดูคน คือแน่นมากเลยนะครับ น่ากินมาก อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะแต่วันนี้กินเยอะแล้วอ่ะกินทั้งถนนเลย คือเดินผ่านอะไรมาก็กินอันนั้นแล้วกินเยอะมาก อะไรนะตะโก้ลูกชีส
เดี๋ยวขอดูขนมข้างใน
ข้าวเหนียวมะม่วง ดีมาก
เออค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปเชียงใหม่ 5 วัน 4 คืนนะครับบอกว่าเป็นทริปที่มีความสุขมากและสนุกมาก ก็คือว่าทุกวันก็คือเต็มไปด้วยกิจกรรมก็คือไม่มีวันไหนที่ได้พักเลย เที่ยวทุกวันเต็มที่ทุกวันกับโรงแรมก็คือดึกทุกวัน แล้วก็เป็นทริปที่อีกทริปหนึ่งที่เหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนจบสำหรับใครที่ชอบช่อง Namstyle Channel ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมยังไงทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากตามด้วยนะคะ